วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ID นี้เข้าไปนะคะ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็กดเลือกซอง1อัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ใครยังรับไม่เป็นก็ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจบอกรายละเอียดไปหมดแล้วเนาะ ยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ การแจกอย่างที่พูดตลอดในหลายๆคลิปนะคะว่าถ้าวันนี้ไม่ทันเรามาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปก็ได้ หรือ หรือถ้าเราอยากได้เยอะๆก็สิ้นเดือนก็ได้ เพราะว่าสิ้นเดือนแจกเยอะกว่าวันธรรมดาวันปกติแน่นอน ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย แจกมากแจกน้อยขึ้นอยู่กับคนดูคลิปค่ะ ขึ้นอยู่กับค่าคอมที่นุชได้จากเว็บจากแอป ถ้าลงเว็บหรือแอปอะไรไป น้องๆให้ความสนใจสมัครต่อมีค่าคอมนุชก็มีเงินเอามาแจกตรงนี้ แต่ถ้าลงอะไรไปมันไม่มีคนสมัครต่อ มันก็ใช้ระยะเวลา มันก็อาจจะทำให้การแจกมันล่าช้าออกไป หรือในบางครั้งการแจกมันก็จะเป็นการแจกจำนวนที่มันน้อยๆ อันนี้ก็ต้องเข้าใจพี่นิดนึงนะคะ เพราะว่า เงินที่เอามาแจก อันนี้นุชพูดตรงๆนะคะ พูดหลายรอบแล้ว เงินที่เอามาแจกก็คือเงินที่ได้จากค่าคอมจากเว็บจากแอปนั่นแหละ ถ้าอยากให้ได้แจกเยอะกว่าเดิมก็ช่วยกันดูคลิปค่ะ หรือไม่ก็เวลาลงเว็บหรือแอปอะไรไปก็ช่วยกันสมัครต่อนิดนึงนะ จะได้มีเงินมาแจกทุกวันนะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็แจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ โค้ดอั่งเปาอ่ะเดี๋ยวนุชจะขึ้นไว้ให้ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าบอกไปในบางครั้งหลายๆคนอาจจะฟังที่นุชพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ทำให้พลาดไป โค้ดอั่งเปาบอกไปแล้ว ส่วนเวลาที่จะสามารถ รับอั่งเปาฟรีในวันนี้ได้ก็คือ 22:07 น.ใครดูจบแล้วไปรอที่ไลน์ได้เลย ส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ มันยังไม่ถึงเวลาที่นุชบอก ในคลิปอะค่ะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนหรือมันจะขึ้นบอกว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไรก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกัน ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ